อะไร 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 ลือแม่ ลือแม่ไปไหน ลือแม่มาเที่ยวได้เดี๋ยว น้องไปไหน น้องไปไหน อัตตะ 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 น้องไปไหนนี่ น้องไปไหนบอกแม่เร็ว น้องไปไหนบอกแม่เร็ว <laughs> น้องไปไหนนี่ น้องพลัดหลง น้องพลัดหลง เก่งเอ้ย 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 จ้า <laughs> หลานบ่าว หลานบ่าว น้องพลัดหลง อุด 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 เก่งจังเด้อ ไปไหนลูก ไปไหน อ๋อ มาเร็ว มาเร็ว น้องไปไหน โอ้ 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 น้องทำอะไร เอ๊ะ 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 เพื่อนน้องอะ เอาเพื่อนน้องอะ อ๋อ น้องเล่นเพื่อนน้อง เอ๊ะ ยิ้มเร็ว แม่ถ่ายรูปน้อง ยิ้มเร็ว ยิ้มทางแม่เลย นี่ น้องครับ ที่
ลูกบอยอันนี้
ที่ ฮะ
ลูกบอยอันนี้
อะไรนะ
ลูกหมอบอย เออ
ไม่ ไม่ หลาน
อ๋อ
<laughs> หลาน สท. ค่ะ หลาน สจ. จูค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ลูกหมอบอย หลานเราแหละ น้อง กลับ กลับไหม ขี่หลังเร็ว ขี่หลังเร็ว <laughs> ขี่หลังเร็ว กลับ กลับ กลับเร็ว กลับ กลับ กลับเร็ว กลับ กลับ กึกกึก เล่นไงได้บ่แม่ที่ลูก